องค์การเภสัชกรรมลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาธุรกิจสมุนไพรสำหรับสัตว์อย่างครบวงจร เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ณ ห้องประชุมอาคารอำนวยการ องค์การเภสัชกรรม ถนนพระราม 6 นายแพทย์วิทูร ด่านวิบูลย์ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาธุรกิจสมุนไพรสำหรับสัตว์อย่างครบวงจร ระหว่างองค์การเภสัชกรรมกับกลุ่มบริษัทสมาร์ทเวทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง โดยมีนายสัตวแพทย์ณัฐพงษ์ พิบูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคณะกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัทสมาร์ทเวทร่วมลงนาม ทั้งนี้การร่วมมือในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อการวิจัยพัฒนาและผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับใช้ในการป้องกันรักษา และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่สุขภาพสัตว์ และการศึกษาโอกาสธุรกิจของผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับตลาดในและต่างประเทศต่อไป